สุดช็อกเปิดมูลค่าความเสียหายปั๊มน้ำมันศรีสะเกษหลังพังพินาศหลังโดนจรวดกัมพูชา BM-21 สุดช้ำใจบริษัทประกันภัยไม่คุ้มครองเคสสงครามงานนี้บอกเลยว่ามูลค่าความเสียหายคาดไม่ถึงสืบเนื่องจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญของสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะที่บริเวณชายแดนค่ะเมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาในอำเภอกันทรลักษ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษได้มีการเปิดเผยว่าเหตุกัมพูชายิงจรวด BM-21 เนี่ยตกใส่ปั๊มภายในปั๊มน้ำมันปตท.บ้านน้ำเย็นจังหวัดศรีสะเกษซึ่งขณะนั้นเนี่ยมีการควบคุมเพลิงไหม้ร้านสะดวกซื้อได้และพบผู้เสียชีวิตส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมี 14 รายถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์โดยมีการประกาศขอรับบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนอกจากนี้เนี่ยกระสุนยังตกไปที่สวนยางใกล้เคียงกับปั๊มดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนซึ่งนายอำเภอกันทรลักษ์นะคะได้มีการกล่าวว่ายืนยันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ดำเนินการตามแผนอพยพที่วางไว้โดยแบ่งเป็นพื้นที่สีแดงส้มเหลืองซึ่งระยะทาง 16 กิโลเมตรจากแนวชายแดนแต่ในครั้งนี้เนี่ยเหตุเกิดในระหว่าง 20 กิโลเมตรโดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้อพยพประชาชนเพิ่มเติมในพื้นที่อีก 3 ตำบลไปยังพื้นที่ปลอดภัยซึ่งอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาญาติของผู้เสียชีวิตเหตุระเบิดในปั๊มน้ำมันเนี่ยจากเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้เดินทางมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยบรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่ของอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยจังหวัดศรีสะเกษครอบครัวผู้เสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ได้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าญาติต่างถือรูปภาพของผู้เสียชีวิตแล้วก็นำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆตามความเชื่อมาทำพิธีรวมไปถึงชุดของนักเรียนของเด็กๆที่เสียชีวิตด้วยและสำหรับการทำพิธีนั้นนะคะก็ยังพบว่าเจ้าของปั๊มค่ะก็ยังได้เดินทางมามอบเงินเยียวยานะคะให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นก็เดินทางมามอบเงินแล้วก็ให้กำลังใจกับบรรดาญาติๆด้วยค่ะพร้อมกับมีการเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ประกาศอพยพหรือว่าภัยพิบัติอะไรเลยวันนั้นเนี่ยทางบริษัทส่วนกลางยังโทรมาถามอยู่เลยเราก็บอกว่าปลอดภัยดียังไม่ได้มีการประกาศใดๆแต่พอวางสายไปกำลังขับรถออกจากปั๊มระเบิดก็ลงมาเลยทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากและทุกคนเนี่ยก็ตกใจกันหมดแต่อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดในวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเปิดมูลค่าความเสียหายของปั๊มน้ำมันศรีสะเกษกันค่ะหลังจากโดนจรวดกัมพูชา BM-21 นะคะบอกเลยนะคะว่าตกใจกับมูลค่าความเสียหายค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อ 30 กรกฎาคมค่ะพันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวานะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมด้วยคณะทำงานและก็ทีมชนะทัศน์ลุยครับนำโดยนายชนะทัศน์ปัทมภูวดลค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์อพยพแล้วก็สถานีบริการปั๊มน้ำมันปตท.สาขาวังน้ำเย็น 188 ตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนซึ่งในการเยี่ยมพื้นที่ครั้งนี้นะคะคณะได้เข้าพบแล้วก็พูดคุยกับคุณกมลรัตน์พลเศรษฐเลิศเจ้าของสถานีบริการน้ำมันค่ะเพื่อรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อกิจการภายในสถานีทั้งร้านค้าพนักงานและระบบสาธารณูปโภคค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะธุรกิจร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven คาเฟ่อเมซอนแล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าบริษัทประกันภัยไม่สามารถให้ความคุ้มครองได้นะคะเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเข้าข่ายภัยสงครามซึ่งเป็นข้อยกเว้นตามกรมธรรม์ส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องแบกรับภาระค่าเสียหายในจำนวนมากและก็ไม่สามารถฟื้นฟูกิจการได้อย่างทันท่วงทีรายละเอียดความเสียหายนะคะโดยประมาณมีดังนี้ค่ะค่ารื้อถอนแล้วก็ก่อสร้างโครงสร้างอาคาร 2,500,000 บาทค่าก่อสร้างอาคาร 7-Eleven 8,249,740 บาทรายได้จาก 7-Eleven ที่สูญเสีย 2 เดือนรวม 1,600,000 บาทรายได้จากคาเฟ่อเมซอนที่สูญเสีย 1 เดือน 450,000 บาทค่าซ่อมกระจกร้านอเมซอน 50,000 บาทรายได้จากการจำหน่ายน้ำมันที่สูญเสีย 1 เดือน 200,000 บาทค่าติดตั้งเสาเกาะจ่ายน้ำมันใหม่ 300,000 บาทซึ่งรวมความเสียหายโดยประมาณอยู่ที่ 13,349,740 บาทซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่านายชนะทัศน์ปัทมภูวดลผู้ก่อตั้งเพจชนะทัศน์ลุยครับกล่าวภายหลังการลงพื้นที่นะคะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อรับฟังอย่างเดียวแต่เพื่อนำปัญหาไปผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมทั้งในการเยียวยาซ่อมแซมและการฟื้นฟูกิจการเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุดซึ่งคณะทำงานจะนำข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาระดับนโยบายพร้อมกับประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่จะรับผิดชอบเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการและแรงงานในพื้นที่และอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าความอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะฝั่งไทยเราค่ะบิ๊กเล็กนะคะเผยคุยผบ.ทหารสูงสุดผบ.เหล่าทัพเร่งให้จัดทำ list แผนซื้อยุทโธปกรณ์ 10,000 ล้านค่ะโดยเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าคุณวัฒนานานุ่วมค่ะมีการเปิดเผยว่าจัดทำ list ซื้อซ่อมยุทโธปกรณ์ทดแทนที่เสียหายพร้อมเสนอซื้ออาวุธเชิงรุกบิ๊กเล็กเผยคุยผบ.ทหารสูงสุดผบ.เหล่าทัพเร่งให้จัดทำ list แผนซื้อยุทโธปกรณ์ 10,000 ล้านชดเชยที่สึกหลอและสูญเสียไปในช่วงการสู้รบเน้นยุทโธปกรณ์เชิงรุกที่ผ่านมามีแต่เชิงรับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รมช.กลาโหมรักษาการรมว.กลาโหมเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมร่วมด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพโดยมอบให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการสูงสุดจัดแผนในการจัดหายุทโธปกรณ์ของ3เหล่าทัพทดแทนที่ได้ใช้การไปและสึกหลอสูญเสียเสียหายเพราะหลังจากได้มีการสู้รบมาแล้วรัฐบาลพร้อมสนับสนุน และเพิ่มการเสริมสร้างความพร้อมรบให้สูงขึ้นจากการสู้รบที่ผ่านมา ยุทโธปกรณ์ที่จัดหาเป็นยุทโธปกรณ์เชิงรับ ต่อไปเราต้องมียุทโธปกรณ์เชิงรุกด้วย โดยทำให้จัดหาเช่นประมาณ 50 ยุทโธปกรณ์ วงเงินประมาณ 10,000 ล้าน แต่หากรัฐบาลบอกว่ามี 5,000 ล้าน เราจะต้องตัดท้ายออกตามความจำเป็นเร่งด่วน โดยให้เร่งจัดเสนอความต้องการขึ้นมาด่วน ซึ่งทางรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนและขออนุมัติจากรัฐบาลในการยกเว้นกรรมวิธีจัดหาให้เป็นแบบเฉพาะเจาะจง เพราะหากดำเนินการตามวิถีปกติอาจต้องรอไปถึงปี 2570 ถึงจะได้ยุทโธปกรณ์เหล่านั้น แต่เราต้องหาเร่งด่วนเพื่อมาทดแทน จึงต้องทำให้เร็วที่สุด และนำประสบการณ์ในครั้งนี้มาดูว่าจะต้องเสริมอุปกรณ์อะไรขึ้นมาบ้าง โดยให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดบูรณาการ และจัดเรียงตามลำดับตามความเร่งด่วน สมมุติว่ามีความต้องการ 50 รายการใช้งบ 10,000 ล้านบาท แต่รัฐบาลให้เพียง 5,000 ล้านบาท ก็จะนำมาตัดดูว่าจะได้แค่ไหนส่วนโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนของกองทัพอากาศเรื่องได้เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วหรือไม่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าการนำเข้าที่ประชุมครม.ต้องได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานต่างๆให้ครบ เพราะคราวที่แล้วยังส่งความเห็นไม่ครบ ยืนยันว่ารัฐบาลอนุมัติแน่ เพียงแต่รอขั้นตอนความเห็นมาให้ครบ หากอนุมัติไปแล้วอาจมีปัญหา เช่นหากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สภาพัฒน์ไม่เห็นด้วย จึงต้องทำให้ถูกตามกฎหมาย แต่เชื่อว่าเห็นด้วยอยู่แล้ว ซึ่งทั้งนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะที่มีการพูดเอาไว้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
คนอื่นด้วย ก็คือเมื่อเช้าที่ในที่ประชุมได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพเนี่ยเสนอความต้องการงบประมาณในการจัดหายุทโธปกรณ์ทั้งอาวุธและกระสุนและก็เครื่องมือที่ต้องการเนี่ยทดแทนของที่ได้ปฏิบัติการในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ชำรุดให้เร่งจัดเร่งเสนอความต้องการขึ้นมาด่วนนะครับทางรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนแล้วก็จะขออนุมัติ รัฐบาลด้วยในการที่จะยกเว้นในเรื่องกรรมวิธีจัดหาให้เป็นแบบเฉพาะเจาะจงเพราะถ้ามาดำเนินกรรมวิธีตามก็อีก70 71ถึงจะได้
อืม
คือเราต้องการเร่งด่วนไงเพื่อทดแทนต้องทำให้เร็วที่สุดแล้ว ก็รวมทั้งยุทโธปกรณ์ที่คิดว่าจากประสบการณ์คราวนี้อะไรที่ต้องเสริมขึ้นมา
เชิงรุก
ก็จัดหามาแล้วให้ผู้ว่าการสาธารณสุขเนี่ย บูรณาการแล้วก็จัดเรียงตามลำดับความเร่งด่วนมา สมมติว่า50รายการหมื่นล้านแต่รัฐบาลบอกให้ได้ 5,000 ล้านก็จะมาตัดว่า 5,000 ล้านเนี่ยหาได้แค่ไหนนะอย่างเงี้ยที่ว่าเช้าได้สั่งการไป
อืม
ท่านคะอย่าง Gripen ที่กองทัพอากาศเขาจะขอเนี่ยค่ะ
ท่าน กิฟเพนที่ค้างอยู่
มันยังไม่เข้าครม.ใช่ไหมคะ
คือการเข้าครม.เนี่ยมันต้องได้รับความอะไรนะต้องความเห็นจากหน่วยครบทุกหน่วยนะครับคราวแล้วยังเขายังไม่ครบ ยังเข้า
แต่คืออนุมัติ
หน่วย ยังตอบไม่ครบแต่อนุมัติอยู่แล้ว
แต่คืออนุมัติแน่แต่เพียงแต่รอขั้นตอนของด้านธุรการ
อนุมัติอยู่ ใช่ตอบมาให้ครบใช่ใช่เพราะว่าเวลาพอ อนุมัติไปแล้วหลังจากนั้นมีปัญหาว่าสม สภาพัฒน์ไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆซึ่งคงเห็นด้วยอยู่แล้วแหละแต่มันต้องมี ความถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นเองไม่มีอะไร
โอเคถ้ายุทโธปกรณ์ที่ทางเหล่าทัพที่เราคาดว่าที่เขาจะเสนอเนี่ยมันอย่างเช่นอะไรอย่างปืนใหญ่
ไม่มีอะไรเลย
โค้ชแอร์ support แล้วไม่มีอ่ะ
หรือว่า
อันนี้ ขออนุญาตไม่ชี้แจงแล้วกัน
เดี๋ยวมันเป็นในเชิง
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเราครับ
ยุทธ
อ๋อแล้วแต่เหล่าทัพเขาจะนั่น
นี่เดี๋ยว คุย
ไม่
เข้ามา
นอกรอบคุยนอกรอบ
จริงๆก็ไม่อยากชี้แจงด้วย
และอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยสำหรับสถานการณ์ความอัปเดตค่ะของไทยกัมพูชานะคะทั้งนี้หากเรื่องราวค่ะมีเรื่องราวใดที่น่าสนใจและมีความอัปเดตใดนะคะที่น่าติดตามค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวค่ะ